มาอุดรธานีเพื่อเมนูนี้นะฮะตำเผ็ดสลบร้านเจ๊ไก่นะฮะสาขาหนึ่งอุดร มาเลยดีกว่าครับมาแล้วมาในร้านนี้นะฮะนี่ ไอคอนของเรา เฮ้ยร้านนี้เด็ดจริงๆของเยอะแยะมากมายอยากกินอยากอะไรนะฮะช็อปเลยใส่จานแล้วก็ไปนั่งที่โต๊ะได้เลยแล้วก็สั่งตามเมนูก็ได้ตอนเที่ยงๆแบบนี้คนจะเยอะหน่อยแต่ได้กินแน่นอนไปลุยที่โต๊ะดีกว่าไป ตำตำไปเลยนะตำเผ็ดสลบใช่ไหมโอ้โหดูดูความพงความพริกร้านเนี้ยนี่คือทีเด็ดเอาหอยมาอีกครับ เฮ้ยทุกคนครับน้ำเจ๊ไก่ร้านนี้มีหวังจริงมาจำเลยลุยฮะ อืม อร่อยมาก เนี่ย มันคือตำพริกดีๆนี่เอง โคตรได้ลุยฮะ ไป ทุกคำเป็นพริกทุกอนู โห เอาทำไมหลิวทำหน้างั้นนะอยากกินด้วยใช่ไหมลุย อร่อยมาก โคตรอร่อย เนี่ย มา เฮ้ย กี่คำเนี่ย สามถึงสี่คำคำที่สี่บ้างมา อืม ต่อ อร่อยมาก ส้มตำโคตรดีเลย นับเส้นพริกได้เลยเนี่ยไอ้นับ เส้นมะละกอเลย ความเผ็ดมาเยือนลุยฮะ อืม อ่า จัดไปด้วย พริกเป็นพริกอ่ะ เฮ้ย มันคือเมนู challenge จริง ลุยครับ อืม จัดไป เมนูเดียวรู้เรื่อง มา ลุยไปต่อ อืม คำว่า เหรอ เฮ้ย โคตรมัน เหมือนภูมิต้านทานสูงขึ้นเยอะเลยลุยครับ อืม อร่อย มา เมนูอื่นต่อ ไก่ย่าง น้ำเจ้า เฮ้ย อร่อยมากอร่อยจริง อืม เอาจริง มันหยุดไม่ได้ว่ะ โคตรอร่อยเลย แต่เผ็ดมากแต่อร่อยจัดหยุดไม่อยู่ลุยครับ ของงาดูตัวไป ตอนนี้เหงื่อเต็มหัวเลย เอาแต่เรามาเพื่อเมนูนี้อยู่แล้ว มา ลุยฮะ ส้มตำเจ๊ไก่อุดรตอนนี้ โคตรเด็ดและเมนูนี้ต้องมาโดนจริง ตำจะสลบลองดูว่าเป็นยังไงแล้วบอกด้วยฮะดูเหงื่อ สุดยอดมาก โคตรเทียบ